สวัสดีครับ ระหว่างรอวันนี้มาแนะนำวิธีการถอยแทงซ้าย Volvo นะครับ ว่าเราจะดูยังไงนะครับผมในเมื่อรถมันพับไปแล้วทางซ้ายเรามองไม่เห็นแล้วเราจะทำยังไงนะครับ วิธีของผมนะครับวิธีง่ายมากเลยนะครับสำหรับ Volvo นะครับผม 404 นะ ก็คือ เมื่อเราพับไปแล้วเรามองไม่เห็นใช่ไหมกระจกข้างเราปรับไฟฟ้ามันก็ปรับมองไม่เห็นแล้ว วิธีก็คือ ลุกจากที่คนขับครับผม แล้วก็เดินเปิดกระจกนะ เปิดกระจกแล้วก็ส่องดูครับอย่างนี้ครับ พอเราเข้าใจแล้วว่าอ๋อตรงนู้นตรงนี้มันเป็นยังไงนะครับ เราก็กลับเข้ามานั่ง นะครับ กลับเข้ามานั่งแล้วก็ถอยนะครับแล้วก็ค่อยๆถอยไปถอยไป ถ้าเราไม่มั่นใจอีกก็ลงไปดูก็ได้ครับ ลงจากรถไปดู แต่ผมจะใช้วิธีแบบลุกไปแบบนี้ นะครับ แล้วก็ไปส่องดูนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันลุกไปง่ายครับ มันเดินได้สะดวกมากเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม